สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะเตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ ทุกวันนี้เรียกได้ว่ามากันทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะคะ ฝ้ายเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รับแล้วเช่นเดียวกัน ทั้งเป็นการโทรมา ส่ง เอส เอ็ม เอส มา หรือว่าส่งเป็นจดหมายมาก็มีเช่นกันค่ะ ซึ่งฝ้ายเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับมาแล้วทุกช่องทางเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรเข้ามา หรือส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา รวมทั้งส่งเป็นจดหมายมาด้วยล่ะค่ะ ส่งมาจากต่างประเทศด้วยนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยด้วย เดี๋ยวเอาไว้มาติดตามรายละเอียดกันในคลิปนี้ค่ะ มาดูว่าวิธีการของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ เขาใช้วิธีการไหนบ้าง เผื่อว่าเพื่อนๆหลายคนที่ได้เจอ หรือว่ายังไม่เคยเจอ จะได้ระมัดระวังตัวเอาไว้ก่อนนะคะ อย่าได้ไปหลงกล ทำตามคำแนะนำของเขาเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวมาติดตามในวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
ปัจจุบันแก๊งมิจฉาชีพออกอาละวาดเป็นรายวันเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็มีกลลวงที่หลากหลายรูปแบบนะคะ แตกต่างกันออกไปค่ะ เยอะสุดในตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ เรียกว่าโดนกันรายวันเลยก็ว่าได้ บางคนหมดเงินไปหลายแสนค่ะ จากบัญชีธนาคารของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งพวกนี้เขาจะใช้ระบบการดูดเงินนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือ ถ้าหากว่าเราได้รับโทรศัพท์จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหล่านี้ จะต้องไม่ทำตามคำแนะนำของเขา หรือว่าจะต้องไม่ทำตามคำสั่งที่เขาแจ้งเรานะคะ เป็นอันขาดเลย และที่สำคัญค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะเตือนภัยให้แก่ผู้ที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องแก๊งมิจฉาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราเจอเข้ากับตัวเอง จะได้ไม่ต้องตกใจ และไม่ต้องดำเนินการใดๆตามที่เขาแจ้งมานะคะสำหรับส่วนตัวฝ้ายแล้วค่ะ เจอมาทั้งหมด สาม รูปแบบนะคะ มีทั้งส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่มือถือของเรา มีทั้งโทรเข้าเบอร์มือถือของเรา และก็ล่าสุดมีจดหมายส่งมาถึงที่บ้านเราด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาได้ที่อยู่ของเรามาได้ยังไงนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะว่าทำไมแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้เขาถึงได้มีข้อมูลพื้นฐานของเราครบถ้วนเลย ฝ้ายเข้าใจได้ว่าเขาน่าจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นว่ายังไม่มีรหัสในการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ของเราเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอในรูปแบบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่โทรเข้ามาแล้วให้เรากดหมายเลขเก้าถูกไหมคะ โดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยไม่ว่าจะอ้างเหตุผลอะไรก็ตาม ก็จะบอกให้เราต้องกดต่อไปที่หมายเลขเก้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นระบบดูดเงินที่เขาใช้กันนั่นเองค่ะ ที่ทำให้หลายคนนั้นมีเงินหายไปจากบัญชีในทันทีที่กด เข้าไปแล้วก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนที่เขาแจ้ง ด้วยความหวาดกลัวในตอนนั้น หรือคำขู่ต่างๆนานาที่แก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้จะนำมาเป็นกลลวงในการที่จะหลอกให้เรานั้นทำตามได้อย่างง่ายดายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คืออันดับแรกเลยก็คือเรื่องของสตินั่นเองค่ะ ตั้งสติให้ดีแล้วก็อย่าไปทำตามขั้นตอนที่เขาแจ้งอย่างง่ายๆนะคะ อย่างน้อยต้องมีการตรวจสอบก่อนว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นเบอร์ที่สามารถติดต่อได้หรือเปล่า และที่สำคัญโดยเฉพาะบางคนที่ไม่ได้มีบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเขาอ้างเรื่องบัตรเครดิตก็ไม่ต้องตกใจ และไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนั่นเอง แล้วเราก็จะปลอดภัยจากแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายมีตัวอย่างให้ดูค่ะว่า เอส เอ็ม เอส ที่ฝ้ายได้รับมาจะมาในแนวไหนประมาณไหนนะคะ เพราะถ้าได้รับแล้วก็แนะนำทุกคนว่า อย่ากดเข้าไปเด็ดขาดค่ะ เพราะลิงก์ที่เขาให้มาเนี่ยก็ ไม่แน่ว่าจะเป็นลิงก์ที่ให้เราได้กรอกข้อมูลส่วนตัวรายละเอียดต่างๆของเรา รวมไปถึงรหัสต่างๆในการทำธุรกรรมของเราด้วย แล้วเขาก็จะสามารถดูดเงินจากบัญชีเราได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ เอส เอ็ม เอส หรือว่าข้อความที่เขาส่งเข้ามากันเลยค่ะ เรียกได้ว่ามากันแทบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ หลากหลายมากๆ หลากหลายเบอร์ค่ะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆก็จะรู้ว่าเบอร์ที่ส่งเข้ามาก็จะใกล้เคียงกัน หรือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เหมือนกับเป็นเบอร์โทรในกลุ่มเดียวกันประมาณนั้นเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เริ่มกันที่เนี่ยค่ะ ที่ส่งเข้ามาจากเบอร์โทรศัพท์สังเกตเบอร์ข้างบนนะคะ เป็นข้อความรหัสเชิญค่ะ เพื่อให้เรากดเข้าไปตามลิงก์นี้ เราก็ ไม่กดนะคะ ห้ามกดเด็ดขาดเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เขามีมุกนี้ค่ะ เขาบอกว่าข่าวดีต้องบอกต่อกคช ซึ่งคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ตัวย่อที่ว่าเนี่ย ออกมาตรการช่วยคนอยากมีบ้าน จอง เก้าสิบเก้า บาท ผ่อนถูกกว่าเช่า จองได้ที่ลิงก์นี้ค่ะ ความเป็นไปได้จะมีไหมคะ จอง เก้าสิบเก้า บาท เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่กดเด็ดขาดนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนมุกไปเรื่อยนะคะ อ่ะมาดูค่ะ ข้อความนี้บอกว่า บาคาร่า สล็อต ยิงปลากีฬาฝาก สองร้อย ฟรี สองร้อย ฝากถอนออโต้ สามสิบ วินาที เห็นไหมคะ เขาจะใช้มุกนี้มาหลอกล่อเรานะ เพราะฉะนั้นลิงก์ต่างๆเหล่านี้เราก็ห้ามกดเด็ดขาด หรือดูหนังออนไลน์ ซีรีส์ไร้โฆษณาก็ไม่ต้องเลยนะคะ บางคนดูซีรีส์ติดซีรีส์แล้วก็รีบกดเลยแบบนี้ไม่ปลอดภัยนะคะ สังเกตดูเบอร์ที่เขาส่งเข้ามานะ นี่คือเบอร์นี้นะคะ ก็ ใกล้เคียงหรือว่าคล้ายๆกันกับเบอร์ที่ส่งมาก่อนหน้านะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้คือเรื่องใหญ่เลยสังเกตเบอร์นะคะ ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันถูกไหมคะ อ้างอิงธนาคารกรุงไทยซะด้วยค่ะ อ้างตนเป็น เค ที บี ซะงั้น บอกว่า เค ที บี ให้สิทธิ์ยื่นกู้ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จากทางเราแล้วก็คลิกลิงก์นี้ ดูก็รู้ค่ะว่าเป็นของปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นห้ามคลิกเด็ดขาดนะคะ ถ้าได้รับไม่ว่าตัวเลขนี้จะเยอะแค่ไหนก็ตามนะ บางคนอาจจะตาลุกวาวไงคะ คิดว่าจะได้จริงหรือว่า เอ่อ จะสามารถได้สิทธิ์ในการกู้จริงๆ ก็จะลองกดเข้าไปดูประมาณนี้ค่ะ คือเราไม่จำเป็นต้องทดสอบอะไรทั้งสิ้นค่ะ เพราะข้อความเหล่านี้รู้ได้เลยว่าไม่ใช่ธนาคารส่งมาแน่นอนนะคะ ต่อมาค่ะ สังเกตที่เบอร์นะคะ ยังเกาะกลุ่มเดิมๆค่ะ เป็นเบอร์ที่ในกลุ่มเดียวกัน แล้วก็ส่งแค่ลิงก์มาอย่างเดียวเลย อันนี้ฝ้ายเชื่อว่าหลายคนก็น่าอยากจะรู้นะว่ามันคือลิงก์อะไร ก็อยากจะกดเข้าไปดูถูกไหมคะ เออ เขาก็เปลี่ยนมุกไปเรื่อยๆนะ เราก็ไม่หลงกลนะคะ ห้ามกดเด็ดขาดนะ สังเกตที่เบอร์โทรที่ส่งเข้ามาค่ะ ก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันเหมือนเดิม อ้างเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ บอกว่าเป็นเว็บใหญ่มั่นคงปลอดภัย คืนยอดเสีย หกเปอร์เซ็นต์ มีครบทุกเกมให้เดิมพันฝากถอน สิบ วิ ระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันเลย ห้ามกดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ตามด้วยลิงก์ของการดูหนังออนไลน์ ดูซีรีส์แบบไร้โฆษณานั่นเองค่ะ ห้ามกดทุกลิงก์เลยนะคะ ต่อมาค่ะ สังเกตเบอร์นะคะ ยังเกาะกลุ่มเป็นเบอร์ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งนั้นเลย ส่งเข้ามา นี่คือเบอร์โทรของเรานะคะ ที่ฝ้ายเบลอเอาไว้ตรงนี้ คือเบอร์โทรของเราค่ะ ซึ่งเขาบอกอ้างอิงมาว่าเบอร์ของเราเนี่ย หรือเจ้าของเบอร์เนี้ยได้รับ สองพัน บาท แล้วก็ให้เราคลิกไปตามลิงก์นี้ค่ะ ห้ามคลิกเด็ดขาดเลยนะคะ เบอร์นี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็บอกว่าให้เราได้รับเบอร์เนี้ยเป็นเป็นเบอร์ของเรานะคะ ได้รับวงล้อฟรี ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ <laughs> ไม่ถนัดในเรื่องแบบนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคลิกเข้าไปเป็นอันขาดนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นมุกที่เร้าใจมากขึ้น กู้ หนึ่งแสน ถูกกฎหมายได้เงินไว สี่สิบห้า นาที นี่เขาพยายามที่จะเร่งรัดให้เรา ถ้าใครได้อ่านข้อความนี้จะต้องตัดสินใจได้รวดเร็วประมาณนั้น คือพยายามทำให้เราตัดสินใจเร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เขาก็จะใช้ได้ผล ฝ้ายเชื่อว่าต้องมีคนกดเข้าไปแน่นอน เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะคะ สินค้าราคาแพง แล้วก็ยังมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ยังคงระบาดอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นหลายคนก็อาจจะเคลิ้มไปตามเขาได้เหมือนกัน ห้ามกดเด็ดขาดเลยนะคะ ต่อมาค่ะ อ้างเป็น เอ เอส ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ คุณสามารถกู้ สองแสนสามหมื่น บาทจากทางเราแล้วก็ให้ลิงก์มาแบบนี้ ต่อมาค่ะ ยังคงสังเกตดูที่เบอร์ด้านบนนะคะ ที่ส่งเข้ามายังคงเป็นเบอร์ในกลุ่มเดียวกันนั่นเองค่ะ เราก็จะรู้เลยว่าเหมือนเป็นเบอร์ที่เป็นล็อตเดียวกัน ด่วนสมาชิกใหม่สล็อตรับฟรี สี่ร้อย ซึ่งก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะ ล่าสุดค่ะ เดือนเมษายนนี่เองนะคะ ที่ฝ้ายยกตัวอย่างมาจริงๆแล้วหลังจาก หนึ่ง เมษายนมาก็มีอีกหลายข้อความแล้วนะคะ อ้างเป็น เค ที บี ไม่ใช่กรุงไทยแน่นอนค่ะ บอกว่าคุณสามารถยื่นได้ สองแสน บาทจากทางเราแล้วก็ให้ลิงก์มาแบบนี้นะคะ บอกเลยว่านี่คือปลอม เพราะฉะนั้นห้ามคลิกเป็นอันขาดนะคะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นที่ฝ้ายคัดมาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่ามีแทบทุกวันเลยก็ว่าได้ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาในโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ห้ามคลิกเด็ดขาดเลย และที่สำคัญอย่าลืมนะ ฝ้ายเคยทำคลิปไว้แล้วนะคะว่าเราจะต้องเอ่อกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดเป็นการโทรออกฟรี เพื่อจัดการกับข้อความประชาสัมพันธ์ที่เราไม่ต้องการ หรือว่า เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามา แล้วมีบางข้อความที่มาเก็บตังค์ที่เรา หรือเป็นข้อความประชาสัมพันธ์จากที่ไหนก็ไม่รู้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องการรับตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถกดดอกจันหนึ่งสามเจ็ดโดยการโทรออกฟรีอยู่แล้วค่ะ เป็นของกสทช.นั่นเองค่ะ แล้วเราก็สามารถที่จะกดยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์เหล่านั้นได้เลยนะคะ ควรทำอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งก็ได้ หรือว่าทำได้บ่อยครั้งเท่าที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นการโทรออกได้ฟรี ลองค้นดูในช่อง Natcha Channel ได้เลยค่ะ ฝ้ายเคยทำคลิปนี้เอาไว้ให้ละ ในเรื่องของการที่จะเคลียร์เรื่องข้อความต่างๆ หรือว่า เอส เอ็ม เอส ที่เขาส่งเข้ามาเป็นข้อความต่างๆเหล่านี้เหมือนที่ฝ้ายให้ดูนะคะ ก็จะได้น้อยลง ซึ่งควรทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อที่เราจะป้องกันข้อความที่ส่งเข้ามาแล้วมาเก็บตังค์ที่เรานะคะ ต่อมาค่ะ มาดูค่ะว่าช่องทางที่สองที่ฝ้ายได้รับจากแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้คืออะไร ก็คือโทรเข้ามาที่เบอร์มือถือของเราเลยนะคะ ก็บังเอิญว่าเวลาที่มีสายโทรเข้ามาฝ้ายก็จะบันทึกเสียงเอาไว้ เนื่องจากว่าเห็นเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูเลยนะคะว่าเขาโทรเข้ามาแล้วเขาจะบอกอะไรกับเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกเลยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ ซึ่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าโทรมาจากไหนนะคะ เพราะว่าตัวเลขเยอะมากๆเลยทีเดียว หมายเลขโทรศัพท์ของเขาเนี่ยนะคะ อ้างว่าฝ้ายมีพัสดุตกค้างของ dhl หนึ่ง ชิ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าเขาจะบอกว่ายังไง
สวัสดีค่ะ โทรจากบริษัท dhl ตอนนี้คุณมีพัสดุที่ยังไม่ได้รับ และได้มีการตีกลับ หากมีข้อสงสัยประการใด กดศูนย์เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่บริการค่ะ ฟังซ้ำ กดหนึ่ง
ฝ้ายเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้รับข้อความนี้ น่าจะได้มีเบอร์ที่โทรศัพท์เข้ามา เป็นอาการโทรเข้ามาแบบอัตโนมัติ เป็นเสียงอัตโนมัตินะคะ ก็โชคดีว่ายังไม่ได้เจอเสียงคนนะ ถ้าเป็นเสียงคนตัวเป็นโทรมา น่าจะได้คุยกันยาวนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอีก อีกหนึ่งมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์บ้างนะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที คือเสียงนี้นะคะ ที่เขาโทรมาอ้างว่าติดต่อจากกรมตำรวจจราจร ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีกรมนี้จริงหรือเปล่านะคะ <laughs> โทรมาจากเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่ง สี่เก้าเจ็ดเจ็ด นะคะ นี่เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือของเขานะ อ่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนี้ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดต่อจากกรมตำรวจจราจรคุณมีใบสั่งค้างชำระติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า ติดต่อจากกรมตำรวจจราจรคุณมีใบสั่งค้างชำระติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า
เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าหากว่าใครที่ได้รับแบบนี้มา ได้รับข้อความโทรเข้ามาแล้วพูดจาแบบนี้ไม่ต้องตกใจเป็นอันขาดนะคะ ให้เราตั้งสติให้ดีค่ะ เพราะว่าต่อให้ถ้าเป็นเรื่องของใบมีใบสั่งมีค่าปรับจริงๆเนี่ย มันก็คงจะไม่ได้มีการโทรมาแจ้งเราแบบนี้อยู่แล้ว เขาก็ต้องส่งจดหมายมาถึงที่บ้านเราถูกไหมคะ แล้วก็ต้องมาจากตำรวจเท่านั้นนะคะ เขาก็พยายามอ้างอะไรก็ได้ที่ทำให้เราตกใจให้เราตื่นเต้นให้เราต้องรีบทำตามที่เขาสั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องนิ่งเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง มาดูอีกแก๊งมิจฉาชีพเช่นเดียวกันค่ะ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ ก็น่าจะเป็นในช่วงเช้าๆสายๆนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้เบอร์โทรมาจาก ศูนย์สี่สาม นะคะ เป็นรหัสโทรทางไกลของทางภาคอีสาน ซึ่งไฟก็ไม่แน่ใจว่าจังหวัดไหนนะคะ ศูนย์สี่สาม ศูนย์ศูนย์สาม เก้าเก้าเจ็ด ค่ะ เป็นเบอร์เหมือนกับเบอร์สำนักงานนะคะ เบอร์บ้านประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเขาแจ้งว่ามียอดบัตรเครดิตค้างชำระ ก็ทำให้เราตกใจได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าเขาจะพูดในลักษณะไหนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บัตรเครดิตของคุณได้ค้างชำระเป็นเวลาสามเดือน วันนี้ธนาคารจะหักยอดค้างชำระบัตรเครดิตจากบัญชีธนาคารของคุณ ติดต่อสอบถามกดเก้า
เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละเรื่องที่เขานำมาอ้างนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราตกใจได้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมีสติค่ะ โดยเฉพาะคนที่ไม่มีบัตรเครดิตเลยก็ไม่ต้องตื่นเต้น แต่คนที่มีบัตรเครดิตแล้วก็ไม่เคยมียอดค้างชำระก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจ และก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องลองทดสอบกด อยากจะรู้เหลือเกินว่ากดก้าวไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทดสอบนะคะ เพราะเราอย่าเอาเงินในบัญชีของเราไปเสี่ยงขนาดนั้นนะหลายคนบอกว่าไม่มีเงินในบัญชีหรอก กดไปเลย ไม่เห็นเป็นไรหรอก ไม่สามารถเอาเงินเราไปได้หรอก ก็อย่าชะล่าใจหรือว่าอย่าประมาทนะคะ เพราะว่าการที่เรากดไปแล้วเข้าสู่ระบบเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตหากมีเงินเข้าบัญชีของเรามาเนี่ย เขาสามารถตัดออกไปได้เลยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายคนเป็นผู้เสียหายที่เสียเงินหลายแสนจากบัญชีมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ตื่นตระหนก ไม่ตกใจ ไม่ตื่นเต้น และไม่ทำตามที่เขาแจ้ง และที่สำคัญในขณะเดียวกันนะคะ เราก็ต้องไม่ประมาทด้วยกับเรื่องแบบนี้นะคะ
เมื่อเรารู้ถึงกลลวงของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้แล้วเราก็เราไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องกังวลใจ และไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ในทุกวิธีการที่เขาติดต่อเรามานะคะ แล้วเราก็จะปลอดภัยจากแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ